บ้านซับสีทองจังหวัดชัยภูมินะครับผมซึ่งเมืองชัยภูมิเนี่ยถือว่าเป็นการเดินทางนะครับหรือการเผยแพร่วัฒนธรรมทวารวดีนะครับผมจากภาคกลางเข้าสู่ภาคอีสานนั่นเองนะครับผมที่นี่ครับเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของอารยธรรมนี้ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่นี่นะครับผมจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมชุมชนเก่าแก่นั่นเองครับผมอย่างเช่นครับเราจะไปที่ศาลเจ้าพ่อแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนี้นั่นเองครับผมที่จะมีต้นตะเคียนทองที่คนในหมู่บ้านเคารพนับถือ และนอกจากนั้นครับยังมีเถาวัลย์พันปี ซึ่งนักท่องเที่ยวนะครับผมจะได้เห็นกรรมวิธีนะครับในการทำไม้กวาดและทำลูกประคบ ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อของที่นี่ และอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ไม่อยากให้พลาดเลย คือเรื่องของกินนั่นเองครับผมก็จะมีห่อหมก และก็ปลาส้มทอดนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นของที่อร่อยมากๆ และมาจากความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าหากนักท่องเที่ยวได้พักโฮมสเตย์สักหนึ่งคืน ผมเชื่อว่าจะเข้าใกล้ความเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านได้เลยนะครับ